ดีค่ะมาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็นำเสนอ เมนู ข้าวปุ้นข้าวปุ้นขนมเส้นจ้ะแล้วก็น้ำยาป่าน้ำยาน้ำยากะทิ มันเป็นป่าแล้วก็กะทิ นะจ้ะ แล้วก็ติดตามด้วย ปลาย่างยายแก้วมาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้า จวดจวดเลย เห็นบ่นี่ถาดยายแก้วดูนะ ถาดยายแก้วถาดบักไง มันขึ้นบ่ได้แม่พี่น้องเนี่ยมันขึ้นมันที่บ่ได้ เอาผักใส่ กะหล่ำปีใส่เนี่ยพี่น้อง เอาปลาย่างใส่ เอาปลาย่างใส่น้ำเด้อพี่น้อง โอ้ยยายแก้วลืมอันนั้นแหม่ แก้วลืมพริกป่น เนี่ย ยายแก้วลืมพริกป่นแม่พี่น้อง มาและจ้ามาและจ้านี่ เอาปลาแดกใส่หน่อยพี่น้อง ของคนก็แซ่บแล้วแหละแต่ว่า ยายแก้วจะหยอดๆสักหน่อยเลย ยายแก้วว่ามีต้นหอมพี่น้องเออ ยายแก้วใส่ โอเคมันบ่ล่ะยายแก้วใส่ปลาแดกหน่อยโพดเบ้อ อืม แซ่บพี่น้อง เอาผักใส่ไป อืม เจ้าเห็นข่อยบ่เนี่ย เห็นข่อยบ่เนี่ยอืม ป้าแซ่บว่ะ แซ่บว่ะแซ่บว่ะ แซ่บโว้ย แซ่บโว้ยแซ่บโว้ย แซ่บว่ะแซ่บว่ะแซ่บโว้ยแซ่บโว้ย อันนี้ขยำไอ้พริกป่นกับปลาย่างเด้อจ้ะแล้วก็น้ำปลาแดก เดี๋ยวยายแก้วจะกินอัน น้ำยาทีหลัง ยายแก้วขึ้นจะกินยังสิไหมพี่น้องนะ อืม อืม เจ้า แซ่บขนาดแซ่บเอาเหลือเอาเหลือ เดี๋ยวจะแก้วจะปลาย่างใส่ไหม อืม จับพี่น้อง อืม อืมป่าปนนะพี่น้องเด้อ ปลาย่าง ปลาย่างเพิ่นก็มีรสนัวมาแล้วเพิ่นก็ใส่ เกลือต่ำใส่แล้วก็ ใส่ผงชูรส อืม อืม อร่อย อร่อย เสียดายบ่มีต้นหอม บ่มีบ่มีต้นหอมผักชีใส่ บ่มีหัวหอมกินไหมพี่น้องยายแก้วบดแล้ว อืม อร่อย อร่อยหลาย ต้องกินทั้งที่เลยพี่น้องมันตั้งมาได้มันมีที่ตั้ง อืม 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 อ่ะ ต้นหนาเหอะ มันผ่าเหอะ ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตใช้มือเด้อค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ พริกป่น น้ำปลาแดก แล้วก็ปลาย่าง ขั้นบุญใหญ่มีหัวหอมหอม หอมซอย เอามาซอยใส่หอมแดงจ้ะ หอมแดงแล้วก็ต้นหอมนะเอามากินแอมยายแก้วบะหมี่จ้ะยายแก้วข้านออกไปข้างนอก อืม จับหลายพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปลาเด้อ เอามาเอาปลามากินแอมเนี่ยเดี๋ยวเอาหนังออกก่อน อืม ปลา ปลาซาบะก็คือปลาเหมือนปลาทูแหละเอามากินแอมมันจะได้เข้ากัน อืม มันคือครับพี่น้อง แซ่บ อืม อันนี้น้ำยาตีนไก่ยายแก้ว เนี่ยน้ำยาตีนไก่มีตีนไก่พร้อม ยายแก้วว่ามันเป็นกะทิแหม่พี่น้องยายแก้วก็เลยดัดแปลงหาแบบ กินแบบไม่มีกะทิอ่ะ เนี่ย อืม อืม อร่อยอร่อยอร่อยมาก อืมเอาปลาทู เอาปลานี้ปลาสบะมาแอม ปลาสบะคือปลาสบะนึ่งจ้ะ ปลาสบะนึ่งแล้วก็เพิ่นก็มาทอดใหม่ อืม อืมอร่อยมากเลย ไม่เลี่ยน ไม่เลี่ยนบอเรียน เพราะว่ามัน เดี๋ยวก็ตั้งไว้ <laughs> เรียนบอก อืม โดยที่ยายแก้วไม่ได้จับเลยยายแก้วลืมตัว <laughs> ยายแก้วลืมพี่น้องยายแก้วเอามาตั้งปลายมิ้นๆเองเนี่ยยายแก้วจับก่อนตายดิมันมามาขวางใส่ยายแก้วด้วยน่ะ อืม อืม อร่อยเลยเนาะ อืม ยายแก้วกิน โอ้ยสองตับเบิดแล้ว จะได้ทำตับที่สามด้วยเนี่ย ป๊าด คือแซ่บแท้วะ อืม อืม เนาะ อืม อืม ตับที่สาม อืม ตับที่สี่ ผัก ว่ะ ป๊าด พี่น้อง ยายแก้วก็กินเอาโพดเอาเหลือเถอะวะ <laughs> ติดตามด้วย เดี๋ยวพี่น้องเด้อพริกป่น พริกป่นสองกระบวย พริกขั่วเราจ้ะพริกขั่ว ติดตามด้วยน้ำปลาแดกไม่ได้โฆษณาให้เขาด้วยจ้ะแต่ว่ายายแก้วกินอันนี้ นี่นี่ มันจะแซ่บมันจะนัว แล้วก็ติดตามด้วยปลาป่น ว่า ว่ายายแก้วใส่ปลาหลายคนอ่ะ อือ ตอนนี้ก็ เฮ็ดยังไงล่ะพี่น้องหยำที่ตอนเนี้ย ซอย ซอยพี่น้องซอยเด้อซอยมาซอยน้ำกันเด้อ ซอยน้ำยาแก้วเด้อพุ่นอ่ะโอ้ยยั่ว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  พุ่นอ่ะยั่วยั่วยั่วเลยหายเด้อพี่น้องเด้อ ว่าต้องยั่วให้มันเข้ากันเข้ากันเด้อโอ้ยผักล้น เอ้ยมึงกินตนไปได้เนาะอู้ป้ากูจะกินหมดปะเนี่ย โอ้ยลืมไป ยายแก้วจะกินหมดปะเนี่ยหือโอ้ย ว่าวแบบพื้นเมืองนะพี่น้องเด้อ ลืมไป ยายแก้วบ่ได้บ่ได้เป็นคนเว้ามวนเด้อจ้ะ เนี่ยโอ้ยสาวสาวเด้อพี่น้องนะเปิดมัน ยายแก้วมักเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคันมันบ่เผ็ดจะเติมไหม ซิมเบิ่งกันโอ้ยพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ป่ะ เนี่ยเอาผักใส่สิเลยเนี่ยอืม <laughs> ตนทวน ตนทวนตนทวนเลยเนี่ย ป้า เนี่ย อืม อืมอร่อยอร่อยมาก อืม ปลามันจะมีรสเค็มอยู่แล้วจ้ะ ปลาย่างมันจะมีรสเค็มอยู่แล้วแล้วก็ใส่ปลาแดกเข้าไปใหม่ โอ้ยแซ่บแต่ว่ายายแก้วว่าอ่อนเผ็ดแต่ว่ายายแก้ว บอกเอาเผ็ดหลายแล้วเพื่อ พอแล้ว พอเดี๋ยวจะปวดท้อง กินเผ็ดมากเพราะยายแก้วจะปวดท้อง อืม อร่อยแล้วพี่น้องอืม อืม อืมอืม อืม อร่อยมาก อร่อยมาก อืม หั่นผักมาน้อยอืม เดี๋ยวแก้วหั่นผักมาน้อย อืม อร่อยมากเลย พี่น้อง อันนี้มันเป็นไอ้ขนมเส้น โอ้ยโอ้ยมันวางไม่ได้ดอกพี่น้องอืม เอาเท่านี้แหละเนาะเนี่ย เท่านี้ก็เห็นละว่าจะแก้วกิน ว่าจะแก้วกินแซ่บ กินแซ่บๆไม่ต้องใส่พริกไหมดอกพี่น้องเผ็ดแล้วอืม อืมอืมอร่อยมากเลย อืม อร่อยจริงๆนี่ปลาทูไอ้ปลาซาบะ เอามากินแอมกัน คือเราไม่ต้องออกมาขยำดอกพี่น้องกินแอมเลย กินแอมไปเลย อืม อืมอร่อย อร่อยจริงๆ ครับ ปลาทูเลยไอ้ปลาซาบะ โอ้ยว่าผิดว่าถูก อืม ยอด อืม อืมอร่อยมากเลย เอาใส่หน่อย แต่พอใส่ใหม่มันก็ มันก็มากอยู่แล้ว ถ้าไม่ใส่ใหม่มันก็มากอยู่แล้วจ้ะ เผ็ดกับพี่น้อง เดี๋ยวเจ๊แก้วจะตามไปโดนเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดเข้าไปเข้ามาเบิ่งอ่ะ ตามเข้าไปไลฟ์สดอยู่เพจเด้อแก้วตาพากินเด้อจ้ะ แก้วตาพากิน Channel เหมือนกันจ้ะ ตามเข้าไปเบิ่งเพจเจ๊แก้วได้เด้อแก้วตาพากิน Channel เหมือนกันจ้ะ ครับ ไอ้ยก ไอ้เซเว่นมาแล้วมั้งอ่ะ เนี่ยก็โทรมาเนี่ย แม่กำลังอัดวิดีโอพอดีเลย
ไหน